โดดให้โดนอย่างเดียวพอละมันตายเอ้ยไม่ไม่ไม่มันกลัวเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเอ้
มึงให้กูโดดหน่อย เอ้ย
ย เอ้ย
จะตายอ่ะไอ้นนท์
จะตายจะตายจะตายเอ้ยมึงตีมึงตีตายตีตายเลยสวย
ตูม ได้อยู่ไหมเนี่ยได้อยู่
ตายเลย มันกลับมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้กูงง
ตูมระเบิด
ไม่ไม่หมายถึงว่าจะเจอฝั่งตรงข้าม
ฮะ
หมายถึงว่าอาจจะเจอฝั่งตรงข้ามไง
อ๋อก็ดี
กูเออก็ใช่ไงสัตว์กูอยากเจอมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ไก่เลย
เล่นอย่างควาย สตอมโคตรพ่อโคตรแม่มึงเดินไอ้เหี้ยเดินอยู่อย่างนั้นไม่บินสักที
รอทางที่รอจังหวะสัตว์ <laughs> นักกีฬาโดดไกลเตรียมตัว <laughs> โดดไกลครับสามเมตรจังหวะนี้
เอ้ยทำไร
ยิง
เออเฮ้ยมีสิทธิ์ตายแน่มีสิทธิ์ตายเนี่ย
ยิง โอ้ชาแมนเพื่อน ไอ้นนท์กูโดดได้ทีหนึ่งอะ
ต้องมันหน่อยละตอดก็ได้นะ
ไม่ไม่ชอบตอด
เดี๋ยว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 
ไปแล้วนี่แหละตอดกูอะ
พอละพอละพอ
กูโดน กูโดนจับกูโดนจับกูโดนจับ
ไม่ไม่จับมันจับมันไม่กล้าจับ จับกูก็ตีฟรีอยู่ดี
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
เออรอตีนกกู แต่เด้อนกกูตาย มีโดดปะโดดดักหน้าไปเลย ทีหนึ่งตีตีตี ไว้ทีเดียว
โอ้ไม่ถึง มาดิเออมาดิ
สวย
มาดิ
มีก้อนหนึ่งไม่มีอ่ะนึกว่ามีก้อน
มีมีมี
เอ๊ะเกือบตายมีโดดมีโดดปะมีโดดปะตายแน่โอ้โห
อ๋อ ไม่มีเฮียไม่พอ
เออเออมึงกด
แป๊บแป๊บแป๊บ
รอกดแค่นั้นเออไม่มีหรอก
ไอ้เหี้ยจะตายอ่ะไอ้นนท์
จะตายจะตายจะตายเอ้ยมึงตีมึงตีตายตีตายเลยสวย แล้วเราโดดไอ้เหี้ยธนาด้า
เฮ้ยแป๊บนึงอันนี้เลยกูโดดกูโดดได้ทีนึง
เออมันมันมันสั่นกลัวมันสั่นกลัวสั่นกลัวสั่นกลัวไปแล้วเฮ้ยได้ได้ไอ้เหี้ย
อยู่นี่เพื่อน ไอ้ไอ้มันยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่กูโดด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 
เอาดีดิ โดดโดดโดดดักเลย
bye bye โอ้ยเย้ย
ไม่ได้ว่ะเหี้ย damage ไม่พอ
เอากูโดดนะกูโดดนะกูโดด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 
โดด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 เลยเลยตายทีเดียวทีเดียวทีเดียวมึงยิงมึงยิงสวยเออ
ตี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  สวย
มึงวางระเบิดดักออกไปเลยเพื่อนรอบหน้า
เออ
แต่แถวนั้น ไม่ต้องกลัวมันดีสัตว์
อ๋อชาแมนชาแมนชาแมนนนชาแมน
มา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 ช่วยกูมาช่วยกูมาช่วยกู
มาดิมาดิ กูโดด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 
สวยสวยยิงฟรียิงฟรียิงฟรี
เอา เฮ้ย Damage กูแค่สี่สิบแปดเอง ได้อยู่ไหมเนี่ยได้อยู
ได้เลย่ มันกลับมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้กูงง มันเดินกลับไปมันก็รอดแล้วเว้ย เพื่อนเพื่อนมามามาโดดให้โดนอย่างเดียวพอละมันตาย
โดดโดนดิวะ มึงให้กูโดดเลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันกลัวเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเอ้
เออ
ย เอ้ย
เหี้ยมันยึกยักอะไรของแม่วะ มึงตายแน่ระเบิดกูมาแล้วไอ้สัส
เอ้ยแหวนแหวนลีแหวนลีแหวนลีมาเห็นปะไม่เพื่อน
แป๊บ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 
เอ้ยมันไม่เห็นว่ะเพื่อน
มันเห็น
มาดิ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 มันมั่วเนี่ยมันงงมันงงมันงง
ไปเด็กกูเดี๋ยวกูโดดกูโดดทีนึง มามามา
มันงงสวยกดระเบิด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 สวย
ตูม เรียบร้อย กูตีป้อมแรงมาก โอ้ย
กด verify
แต่ไม่เข้า
โดดให้กูหน่อยดิงั้นนะถ้าโดดได้อะ
มามากำลังโดดกำลังโดดกำลังโดด ตูมระเบิด
สวย
เอ้ย กูฟังระเบิดเลย
เอาดิดูเลยดูเลยดูเลยสวยแล้วมันมันเดินถอยไปเพื่อนเดี๋ยวระเบิดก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 ดเลยกดเลยสวย
โอ้ยเหี้ย ตูม เชี่ยกูเจอไอ้ลูกบันตีตาย ไอ้นนท์มึงย้ายเลยแล้วเหรอ
ฮะกูเข้าป่าไงเพราะถ้าคีมมันดันสูงกูก็เข้ามา
ไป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 ชาแมน กูโดดเพื่อนกูโดด ตูม
ไม่มีอะไรเลยเพื่อนไม่มีอะไรมาช่วยเลยสวยอยู่มันฆ่าได้ปะ
ระเบิด
ได้วะ
ระเบิดตูมโหไม่ระเบิดไม่ระเบิดวะ ไปเลยชบาแก้ว ตูมตูม
เฮีย
กูโดดไปแล้วตูมโอ้ยจะตายจะตายจะตาย โหเย้ยโดนลูกมานะ อ้ายอย่าพ่อ กูฆ่าตัวตายก่อน โอเคโอเค กลัวแล้วเดินกลับบ้านเลยพวกมึงอ่ะ
เชี่ยมันบิงไม่ได้ตัวบอลกูตีแม่งอยู่
โอ้ยโอเค อืมไอสัตว์พีเอเย็ดแม่
โอเคสวยอยู่ เฮียโดนลุมหนักเลย หายละ โอเคตายห่าง
เพื่อน
รออะไรกันละวะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ตายไปเลยสิวะ
ทำไมมันยังงั้นล่ะเพื่อน
ยังโกงไป solo queue ไง เอาสักหน่อยเออไม่ตาย
นี่ไง
แค่ตายวายสัตว์เชี่ยทำไมมึงโหดจังวะ
เหี้ย กูดันล่างแล้วกันนะ โอ้ยอด ล่างแหก
ไอ้สัตว์เก่งหนอเฮีย
สวยสวยสวย เรียบร้อยหมด กินไก่ทอด กินปะ ตูม ระเบิดมันแรงกันน้องจ้า นี่แน่ นี่แน่ ตุ้มป้อมแหก
ต้นเฮียแล้วเอาป้อมเดี๋ยวเรากลัว
เดี๋ยวกูไปดักก่อน ไม่ต้องเข้ามา
หายเจ็บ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 
เดินมาไม่ถึงติดเหี้ย
ชิบหายละชิบหายละชิบหายแปลกแปลกแปลกเทลกูตายวะ ไม่ตายควายมาดิเฮียหน่อยเวลา
โดดไกลตูม ไอ้เหี้ยพี่ชีพ เวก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 
พอแล้วนะ โอ้ยเหี้ยจบละสัตว์ยิงป้อมก็จบแล้วเนี่ย
วางแล้ว เย้
โอ้ย